ถึงคุณจะไม่ได้ปลูกอะไรเลย ก็ต้องลองปลูกฟักทองหงส์ดูบ้าง เพราะมันมีความสวยงามมาก และในตลาดหาได้ยาก จึงมีราคาสูง ที่จริงมันเลี้ยงง่ายมาก การปลูกไม่ต่างจากฟักทองธรรมดา ไม่นานก็จะงอกออกมาแล้ว เมื่อมันเริ่มออกผล เพื่อนบ้านจะมาชมที่บ้านคุณ คนฉลาดได้แอบปลูกไปเรียบร้อยแล้ว ฤดูนี้เหมาะสำหรับการหว่านเมล็ด ทั้งสวนเล็กหรือกระถางก็ปลูกได้ดี สามารถเติบโตเป็นแปลงใหญ่ ที่สำคัญปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้หลายครั้ง เหมาะมากสำหรับมือใหม่ในการปลูก ลองปลูกเลยนะ เมล็ดแบบเดียวกันอยู่ที่ล่างซ้าย
ถึงคุณจะไม่ได้ปลูกอะไรเลย ก็ต้องลองปลูกฟักทองหงส์ดูบ้าง เพราะมันมีราคาสูง และมีความสวยงามมาก ทำให้หาซื้อในตลาดได้ยาก ที่จริงมันเลี้ยงง่ายมาก เพียงปลูกเองที่บ้านได้ แค่หว่านเมล็ดรดน้ำ ไม่นานก็จะงอกออกมาแล้ว เมื่อมันออกผลเพื่อนบ้านข้างเคียงจะมาชมที่บ้านคุณ คนฉลาดได้แอบปลูกไว้ก่อนแล้ว ในฤดูนี้สามารถหว่านได้เลย ไม่นานก็จะได้ลิ้มรสฟักทองหงส์ที่สดใหม่เนื้อละเอียดหอมหวาน ผู้สูงอายุและเด็กทานแล้วดีต่อสุขภาพ ฤดูนี้เหมาะมากสำหรับการปลูก ทั้งในสวนเล็กหรือกระถางก็ปลูกได้ดี สามารถเติบโตเป็นแปลงใหญ่ และปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้หลายครั้ง เหมาะมากสำหรับการปลูกในครัวเรือน ถ้ามีกระถางหรือพื้นที่ว่างลองปลูกสิคะ